สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันในช่วงสุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชมครับถามพี่สมบุญดีกว่าว่าในชีวิตของคนแต่ละคนเนี่ยมันมีคำหนึ่งเขาเรียกว่าการจัดสมดุลให้กับชีวิตตัวเองผมเชื่อว่าพี่สมบุญเนี่ยมีชีวิตหลายด้านมากเลยการจัดการกับบทบาทต่างๆในชีวิตที่ได้รับการบริหารชีวิตเนี่ยในแต่ละวันแต่ละสัปดาห์แต่ละเดือนเนี่ยเราจัดการกับชีวิตของตัวเองยังไงบ้าง ทั้งบทบาทบางครั้งเราก็เป็นพ่อของลูกบางครั้งเราก็ต้องเป็นไดมอนด์ในการที่จะดูแลคนอื่นๆโอ้อีกหลากหลายหน้าที่ที่เราจัดการ
เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเพราะว่าลูกๆของผมเนี่ยตอนนี้4คนนะฮะ4คนแต่ว่าผมโชคดีนะครับมีภรรยาดีครับ
ครับ ครับ
นะฮะคือเขาจะทำหน้าที่เขาเต็มที่ตรงนี้ไปเลย
ครับ
นะครับผมเองเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ในเรื่องของการที่จะรับส่งลูกนะครับในการที่จะ ทำกับข้าวให้ลูกนะครับเพราะเรามี คุณแม่ที่ดีของลูก
ครับ
นะครับ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือเราก็ให้เวลากับครอบครัวนะครับอาจจะไปทานข้าวนอกบ้านบ้างนะครับไปเที่ยวกันบ้างนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ
อืม ครับ
เพราะลูกเราเนี่ยก็ต้องการความอบอุ่น
ครับ
นะเพราะว่าสิ่งที่สำคัญก็คือเขาก็อยากเห็นพ่อเห็นแม่นะครับเห็นตัวเขานะครับมีโอกาสได้ไปเที่ยวด้วยกันมีโอกาสได้ไปทานอาหารด้วยกันอันนี้ผมทำเป็นประจำอยู่ครับ
ครับ ครับ
มันเป็นเรื่องสำคัญ
นั่นก็คือการจัดตารางงานของตัวเองกับเวลาส่วนตัวเนี่ยให้ลงตัวที่สุด
ครับ ครับ ครับ
นะครับและได้มีโอกาสให้รางวัลชีวิตอะไรกับตัวเองบ้างเขาบอกคนเราทำงานมาเนี่ยเหนื่อยมาตลอดก็ต้องเรียนรู้และก็รู้จักที่จะให้รางวัลกับชีวิตของตัวเอง
รางวัลกับชีวิตของเราเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือว่าตัวเราเองเนี่ยนะครับ ในสมัยก่อนเนี่ยถ้าเราจะซื้ออะไรสักชิ้นหนึ่งเนี่ยนะครับมันช่างยากเหลือเกิน
ครับ ครับ
มาปัจจุบันเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะมีเสื้อราคาแพงๆใส่ได้
ครับ
นะเราสามารถที่จะซื้อนาฬิกาสวยๆให้แฟนได้นะครับมีเงินให้คุณแม่ได้นะครับ
ครับ
นี่คือสิ่งหนึ่งที่เป็นรางวัลที่ผมคิดว่ามันเป็น คุณค่าที่สุดนะครับเพราะว่า คนเราเนี่ยเมื่อทำงานมาเหนื่อยแล้วเนี่ยเราต้องรู้ว่าเราต้อง ให้กำลังใจตัวเอง นะมันเป็นสิ่งเล็กๆครับ
ครับ
เป็นสิ่งเล็กๆแต่ว่าสิ่งที่เราได้ตรงที่เราได้มาเนี่ยมันเป็น พลังนะครับมันเป็นการเปลี่ยนแนวตัวเรานะครับให้เป็นเวอร์ชั่นใหม่อยู่ตลอดเวลานะครับไม่ใช่ซ้ำๆเดิมๆนะครับใส่เสื้อผ้าเก่าๆเหมือนเดิมนะครับ
ครับ ครับ
บางครั้งเราต้องมีการเปลี่ยนตัวเอง
อืม
นะครับหรืออาจจะซื้อรถคันใหม่อีกสักหนึ่งคันนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่ใช่เป็นสิ่งที่ฟุ่มเฟือยนะครับแต่เราซื้อได้นะครับเป็นความพอใจอาจจะซื้อรถ
ครับ
มอเตอร์ไซค์สักคันนึงนะครับที่ยี่ห้อดีๆหน่อยนะครับ
ครับ
มา ใช้งานนะครับมา อำนวยความสะดวกนะซื้อรถคันใหม่ๆสักคันนึงนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราซื้อได้ตลอดนะครับ
อืม ครับ
เพราะว่า Giffarine เนี่ยให้รายได้เราไม่จำกัดจริงๆผม
ครับ
บอกเลยนะครับว่าณตอนนี้ชีวิตของเราเนี่ยนะเราอยากจะได้อะไรเราก็สามารถซื้อได้แต่ว่าเราเองก็ต้อง
ครับ
มี การใช้จ่ายที่ถูกต้องด้วยนะครับไม่ใช่ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายนะครับแต่เราสามารถซื้อได้ครับ
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่าเป็นรางวัลให้กับชีวิต
ทีนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับตั้งแต่ทำ Giffarine มาเราคิดว่าธุรกิจนี้มันตอบโจทย์ชีวิตของเราได้มากน้อยแค่ไหน
ได้มากเลยครับอาจารย์ผมประสูครับ10
ครับ
กว่าปีเนี่ยเราเปรียบเทียบกับเพื่อนของผมนะครับหลายๆคนเนี่ยนะครับ
อืม
หรือแม้กระทั่งคนที่ผมรู้จักมาเป็น10 ปีเนี่ย
ครับ
ชีวิตเขากับเราต่างกันมากครับ
ครับ
เพื่อนผมหลายคนก็ยังขี่สามล้ออยู่เหมือนเดิมครับ
อ่า
ยังเหมือนเดิมจริงๆครับแล้วสภาพของเขาหลายๆอย่างต่างกับเราอย่างสิ้นเชิงเลยเพราะความคิดเขาไม่เปลี่ยน
ครับ <laughs>
นะครับแม้กระทั่ง ผมมีเพื่อนเรียนมาด้วยกันในห้องเรียนนะครับผมมีความรู้สึกว่าผมเนี่ยเป็นคนที่โชคดีมากเลยว่า
ครับ
ชีวิตของเราในสมัยเรียนเนี่ยเป็นคนที่แย่มากๆนะคือหลายๆคนมองอนาคตผมไม่ออกนะว่าผมจะไปยังไง
อืม ครับ
นะแต่ปัจจุบันนี้นะครับเราสามารถที่จะฝ่าฟันตรงนั้นขึ้นมานะครับแล้วก็ก้าวมาสู่ความสำเร็จจนถึงระดับสูงสุดของไดมอนด์แกนได้ของ Giffarine ได้เนี่ยผมถือว่ามันเป็นเกียรติประวัติของครอบครัวเกียรติประวัติของตัวเองนะครับที่ผลักดันตัวเองมาสู่ความสำเร็จได้
ครับเขาว่าธุรกิจนี้เนี่ยมันเนรมิตความฝันของคนได้นะมีคนเคยใช้คำนี้ทีเดียวสำหรับการพัฒนาชีวิตเนี่ยบางคนสามารถมีชีวิตที่เปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย
ใช่ครับ
แนวทางของคนที่จะเปลี่ยนชีวิตตัวเองจากหน้ามือเป็นหลังมือเนี่ยพี่คิดว่าเขาต้องเริ่มต้นยังไงฮะ
จริงๆคนที่จะเปลี่ยนความคิดตัวเองได้นะครับไปสู่ความสำเร็จได้เนี่ย นะฮะ บางคนเนี่ย อาจจะมีหน้าที่การงานดีอยู่แล้วนะครับก็ต้องให้การยกย่องนะครับว่างานนี้คืองานที่ดี
ครับ
นะเป็นงานที่คุณสามารถทำได้และเหมาะกับคุณมาก บางคนก็อาจจะมาจากการที่ต้องดูถูกหรือสบประมาทหรือโดนสบประมาทมานะครับแล้วเกิดแรงบันดาลใจ
ครับ ครับ
ลุกขึ้นมาทำธุรกิจนี้เพราะฉะนั้นหลายๆคนที่ตัดสินใจทำธุรกิจนี้มาหลากหลายครับมาหลากหลายบางคนมาจากให้การยอมรับ
ครับ อือฮึ
มาจากการที่ให้การยอมรับนะครับแล้วก็ตัดสินใจทำ
ครับ
บางคนมาจากการสบประมาทนะครับว่าคุณทำไม่ได้หรอกแล้วก็ตัดสินใจทำ
ครับ
เป็น
นั่นก็เป็นจุดที่เชื่อว่าหลายคนได้ยินคำพูดอะไรแล้วคิดอย่างไรต่อประโยคที่ตัวเองได้ยิน
ครับ
ถูกไหมฮะบางคนก็เอาคำพูดที่มีคนเขาพูดถึงเราเอาไปตีความในด้านบวกก็จะเป็นประโยชน์
ครับ เป็นประโยชน์ครับ
นะมันก็จะเป็นประโยชน์
เพราะว่าบางคนเนี่ยนะครับ พลิกวิกฤตเป็นโอกาส
ครับ
นะก็คือไม่ยอมแพ้นะครับคุณทำไม่ได้หรอกมันเป็นไปไม่ได้หรอกงานแบบนี้นะครับซึ่งตรงนี้เจอกันเยอะนะครับที่ผมพูดเนี่ยเจอกันเยอะนะคุณคงทำไม่ได้หรอกมันจะได้เหรอคุณไม่เคยทำมาก่อนนะครับ
อืม ครับ อืม
นะบางคนก็เอาสิเดี๋ยวผมจะทำให้ดูผมจะลองสักตั้งนะ
ครับ อืม
คนแบบนี้นะครับผมบอกก่อนนะครับสำเร็จยิ่งใหญ่มาก
ครับ ส่วนหนึ่งของความสำเร็จที่หลายๆคนใฝ่ฝันก็คือการเดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศ
ครับ
ซึ่งผมทราบว่าคุณสมบุญเองเนี่ยไปกับ Giffarine มาแล้วหลายประเทศมากๆเลย
ครับ
นะครับเราจะมีเทคนิคยังไงที่เราจะพาทีมงานไปเที่ยวด้วยกันเยอะๆ
ปัจจุบันเนี่ยเรามีทีมงานของเราไปเที่ยวต่างประเทศเยอะมากนะครับ
ครับ
เราจะต้องให้เขารู้ว่าวันนี้กิฟฟารีนมี รายการท่องเที่ยวต่างประเทศให้นะครับ
อือหือ
มันสิ่งที่สำคัญเนี่ยคุณต้องเข้าใจกติกานะครับว่ากิฟฟารีนเนี่ยให้การท่องเที่ยวกับเราอย่างแท้จริง
ครับ ครับ
นะครับทีมงานของผมไปเที่ยวต่างประเทศกันเนี่ยครั้งนึงบางทีอาจจะเกือบร้อยนะครับเยอะมากซึ่งผมเองเนี่ยก็มีความรู้สึกว่า
ครับ
เฮ้ยตัวเรานะตัดสินใจทำในวันนั้นวันนี้เรามีทีมงานของเราทั้งหน้ากว้างหน้าลึกนะครับ
ครับ
ไปเที่ยวต่างประเทศกันอย่างมากมายมันเป็นความสุข
อืม
นะครับสิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องให้เขารู้ว่าต่างประเทศเป็นสิ่งที่ สำคัญเพราะว่าเขาเองจะได้เปิดวิสัยทัศน์
ครับ ครับ
ให้รู้ว่าการท่องเที่ยวต่างประเทศนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้เขาเนี่ยมีโอกาสพัฒนาคุณภาพชีวิต นะเปิดวิสัยทัศน์ให้กว้างไกลขึ้นนะครับให้เขาได้รู้ว่าต่างประเทศ เป็นโอกาสสำคัญที่เราต้องไปเที่ยวให้ได้
ครับอยากจะให้พี่สมบุญช่วยฝากข้อคิดดีๆถึงท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการของเราอยู่แล้วก็อยากจะประสบความสำเร็จเหมือนกับพี่สมบุญนะครับ
อย่าลืมงานพื้นฐานครับอาจารย์ครับ
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยผมอยู่ตำแหน่ง Diamond นะ Diamond Grand Paradise นะครับ ทุกท่านนะครับที่เป็นผู้บริหารนะไม่ว่าจะเป็น Gold Star Mercury Jupiter นะครับจนระดับสูงขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับ
ครับ
ถ้าท่านทำงานพื้นฐานต่อเนื่อง
อืม
ให้ท่านคิดอย่างนี้ครับคิดง่ายๆว่าวันนี้ท่านเป็นดาว
ครับ
ท่านเป็นดาวดวงหนึ่งของบริษัททุกวัน
อืม
เป็นดาวก็คือเป็นดาวที่จรัสแสงเป็น star นี่นะครับ
ครับ
พร้อมที่จะขึ้นบอลพร้อมที่จะขึ้น Gold พร้อมที่จะขึ้น Sin
ครับ
นะครับเราต้องมีความคิดว่าเราเองเนี่ยนะครับถึงจะขึ้นตำแหน่งสูงขนาดไหนก็แล้วแต่เนี่ย ให้เรามีความรู้สึกว่าเรายังอยู่เป็นดาวดวงหนึ่งของบริษัท
ครับ
ที่พร้อมที่จะจรัสแสง ให้ผู้อื่นได้รู้ว่า Giffarine คืออะไร
ครับ
คือไม่อยากให้ทุกคนหยุดครับ
ครับ
เพราะถ้าเกิดเราคิดได้อย่างนี้เนี่ยนะครับจะทำให้เราทำงานอย่างต่อเนื่องในขณะที่ผมเป็น Diamond Grand วันนี้ผมก็ยังให้โอกาสคนอย่างต่อเนื่อง
ครับ
นั่นหมายความว่าเราจะต้องเป็นดาว
อืม
นะเราจะต้องเป็นดาวที่จรัสแสงนะครับแล้วให้โอกาสกับคนเนี่ยรู้จากคำว่า Giffarine ให้มากที่สุด
ครับ
เพราะว่าทุกคนเนี่ยโหยหาโอกาสวันนี้เราเป็นคนหนึ่งที่มีความสามารถเก่งทั้งแผนเก่งทั้งสินค้า
อืม ครับ
เก่งทั้งการตอบข้อโต้แย้งเรามีความสามารถ ไม่ธรรมดาเลยนะครับ
ครับ
แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ใช้ความสามารถนั้นอย่างเต็มที่ ผมจึงอยากให้เปลี่ยนความคิดครับ
ครับ
อย่าไปคิดว่าตัวเองเป็น Diamond
อืม
อย่าไปคิดว่าตัวเองเป็น Grand อย่าไปคิดว่าตัวเองเป็น X
ครับ
ให้คิดว่าตัวเองเป็นดาวดวงหนึ่งนะเป็นดาวดวงหนึ่งของบริษัท
อืม ครับ
ที่พร้อมที่จะจรัสแสงนะครับให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นว่าเรากำลังทำอะไรอยู่แล้วก็เอาโอกาสที่ดีเหล่านี้นะครับไปให้กับคนที่เรารัก
ครับ
ให้เขามีโอกาสประสบความสำเร็จในชีวิตให้มากที่สุดเพราะว่า Giffarine เนี่ยนะครับไม่มีเพดานเรื่องของรายได้
อืม
นะถ้าเกิดท่านอยากได้นะครับอยากทำอยากประสบความสำเร็จเอาเลยครับ
ครับ
นะนี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากไว้นะครับสำคัญที่สุดเลยครับ
ครับ
คืออย่าหยุดตราบใดที่หัวใจเรายังไม่หยุดนะครับเราอย่าหยุดครับเพราะวันนี้ไม่มีใครหรอกครับที่จะหยุด ได้ ทุกคนยังต้องทำงานอย่างต่อเนื่องครับคนที่หยุดก็คือคนที่ตายไปแล้วครับอาจารย์ครับ
อืมครับ
ถ้าเรายังมีชีวิตอยู่อย่าหยุดครับ เพราะการที่เราไม่หยุดนี้นะครับคนที่มองหาโอกาสจะได้รับโอกาสที่ดีจากเราด้วยครับ
ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือข้อคิดดีๆจาก Diamond Grand Paradise ของเราคุณสมบุญ แดงรอดนะครับในครั้งหน้ารายการของเราจะมีแรงบันดาลใจดีๆอะไรมาฝากต้องคอยติดตามชมกันต่อไปแต่วันนี้เวลาหมดลงแล้วครับผมพร้อมทั้งคุณสมบุญต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ